นะคะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านที่อยู่บริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาชั้นหนึ่งนะคะหากได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาในบริเวณงานได้เลยค่ะที่นี่นะคะเป็นงานแถลงข่าวค่ะแพรพรรณลุ่มภูสู่สากล Episode 3 นะคะปีที่ 3 ของเรางานเสน่ห์ผ้าหนองบัวลำภูแพรพรรณลุ่มภูสู่สากลค่ะภายใต้การส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนวิถีวิถีหนองบัวลำภูของเรานะคะงานนี้จะอยู่ด้วยกันกับงานตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะตำนานนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบานตอนการกระทำยุทธหัตถีเพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะหรืออีกเรียกอีก นามหนึ่งว่ามหาราชกู้ชาตินั่นเองนะคะที่ทำให้ชาติไทยมีทุกวันนี้ก็ได้ด้วยพระองค์ท่านนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยสำหรับในงานนะคะก็มีกิจกรรมมากมายนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็น มวยโบราณนะคะการแสดงคอนเสิร์ตทั้ง 5 วัน 5 คืน ที่พลาดไม่ได้คือการแสดงแสงสีเสียงภายในงานนะคะซึ่งก็ตอนนี้พี่ๆทีมงานนะคะก็ได้เซตฉากอลังการงานสร้างเอฟเฟกต์ไว้ทั้งหมดแล้วรอทุกท่านไปชมนะคะรวมถึงงานนี้ด้วยค่ะเสน่ห์ผ้าหนองบัวลำภูแพรพรรณลุ่มภูสู่สากลนะคะปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว Episode 3 นะคะซึ่งก็จะอยู่ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมภายในงานนะคะเริ่มตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาเลยนะคะทุกท่านสามารถอยู่ดูชมร่วมกันได้นะคะจบงานนี้แล้วไปอีกงานหนึ่งไปชมคอนเสิร์ตด้วยก็ได้ไปชมกิจกรรมมวยโบราณด้วยก็ได้นะคะรวมถึงมีแสงสีเสียงให้ทุกท่านได้รับชมกันด้วยค่ะ งานนี้ค่ะจัดขึ้นที่สนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะจังหวัดหนองบัวลำภูของเรานะคะมีการในระหว่างช่วงที่ผ่านมานี้นะคะตั้งแต่วันที่18 เป็นต้นมาค่ะไปจนถึงวันที่ 22 เร็วๆนี้แล้วนะคะมีการจัดอบรม Young Designer ค่ะที่วิทยาลัยชุมชนโดยดีไซเนอร์ผู้ที่ชนะการประกวดชุดประจำชาติหรือว่าชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ค่ะอาจารย์ส้มโอหิรันกฤษภัทรบริบูรณ์กุลนะคะก็ จะคอยสอนน้องๆตั้งแต่ 10 โมง 10 นาฬิกาของทุกๆวันนะคะก็มอบความรู้ให้กับน้องๆแล้วก็ยังจะมีการประกาศผลแชร์ and share ในทุกๆวันหลังการเดินแฟชั่นโชว์ด้วยนะคะหมายความว่าคนที่ไปที่งานนะคะจะต้องมีการถ่ายรูปร่วมกันกับอะไรสักอย่างที่เป็นไอคอนที่อยู่ในงานนั้นแล้วก็มีการแชร์ออกไปเพื่อส่งต่อนะคะให้ ชาวโลกให้ประเทศไทยได้รับรู้ว่า ผ้าไทย ผ้าจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ มีความโดดเด่นนะคะ งดงามขนาดไหน ถึงขั้นที่จะได้ไป ร่วมเวทีแฟชั่นระดับโลกเลยนะคะ ซึ่งงานผ้านั้นนะคะมีความสวยงามมากๆจริงๆ เป็นงานดิ้นมือนะคะ เป็นงานทำมือที่ออกมาแล้วยอมรับเลยว่าละเอียดทุกกระเบียดนิ้วเลยจริงๆ และเป็นการนำผลิตภัณฑ์ผ้าของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ไป เฟื่องฟูในเวทีระดับโลกค่ะ